ถ่านหินถิ่นหอยเก่าเขาตะหง่าน ธารสวยรวยเกาะเพราะปลูกปาล์ม งามหาดทรายใต้ทะเลสวยสด มรกตอันดามัน สวรรค์เกาะพีพี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเรานะคะ กับกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมความดี ที่กลุ่มหัตถกรรมเตยปาหนัน ณ บ้านวังหิน อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพามาเรียนรู้ศิลปะหัตถกรรมชั้นเลิศของจังหวัดกระบี่นะคะติดตามมาเลยค่ะ
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์คนที่ผลิต
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะจ้า
สวัสดีค่ะจ้า
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่านี่ทำมากี่รุ่นแล้วคะ
ทำมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะตั้งแต่ เดิมๆมาเลยอะค่ะตั้งแต่ ปู่ย่าตายายจนมาถึงลูกถึงหลานนะคะ
อืมแล้ววิธีการ
ก็ทำมานานแล้วหลายปีแล้ว คือเดิมๆก็คือ ที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะมีมากในท้องถิ่น แล้วก็ ในหมู่บ้านก็เดิมๆก็จะไม่มีหมอนไม่มีเสื่อนอนนะคะก็เลยได้ คิด มี ลุงมีปู่อะค่ะก็เลยคิดขึ้นมา เป็นทำสาดทำหมอนนอน แล้วก็ใช้ในพิธีแต่งงานต่างๆเพราะเดิมๆจะไม่มีสาดไม่มีหมอนนอนโบ สมัยโบราณนะคะในสมัยโบราณ
เนี่ยใช่
หลังจากนั้นก็ได้ทำกันมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็ได้ออกแบบไปเรื่อย
อ๋อค่ะ
ก็เลยเป็น
ๆก็เลยเป็นสินค้า
สินค้าขึ้นชื่อขึ้น
สินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์พอมีหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบเขาก็คิดว่า
น่าสนใจ
การใช้หัตถกรรมน่าสนใจก็เลยเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ในจังหวัดกระบี่ค่ะเป็นสินค้าโอท็อป
อืมค่ะจากที่เห็นมาค่ะมันมีแต่ต้นเตยปานั้นนะคะแล้วไม่ใช่แบบต้นไม้อื่นมาทำมาคะ
อ๋อ
อย่างเช่นใบมะพร้าวอะไรแบบ
ที่
เออใช่ใช่
นี้ค่ะ
ที่ไม่ใช้ก็เพราะว่าเตยปานั้นมันมีความทนทานมากอะค่ะ
อืม
ใบมันของมันจะเหนียวมากเลยถ้าน้องเห็นใบสดก็จะเห็นได้ว่ามันมีความเหนียวกว่าใบมะพร้าวหรือว่าใบกอกอะค่ะ
ใบก๊อกนี่คือใบอะไรคะ
อ๋อ
กอกต้นกอกที่อยู่ตามนอกที่เขาจะมาทำเสื้อแบบนั้นคล้ายๆกับ
อ๋อ
เสื้อพื้นนู่นนะคะแต่ว่า
อ๋อ
เขาจะทำด้วยกอก
ก๊อกอ๋อ ค่ะค่ะ แล้วจ้านี่ตั้งแต่เด็กมาจ้าก็ได้ศึกษาของวันนี้ตั้งแต่เด็กเลยหรือว่า
อ๋อพอดี
ยังไงคะ
ศึกษาจากแม่อะค่ะแม่ก็ได้ทำอยู่ตอนนี้แม่ก็ทำอยู่อะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อืมอันนี้แถวที่เห็นนี่รางวัลก็เยอะอยู่นะคะไม่ทราบว่ารางวัลเนี่ยได้จากแข่งขันหรือว่าไปประกวดอะไรมั้งคะ
ตัวนี้นะคะเป็นประกาศนียบัตร ได้จากการคัดสรรผลิตภัณฑ์ระดับสี่ดาวค่ะเริ่มก็จะได้แค่สามดาวก่อนพอมาก็เห็นว่าสินค้าของเราได้แปรรูปมาเรื่อยๆแปรรูปผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆก็เลยได้เป็นสี่ดาวค่ะ
อืม อืม อ๋อค่ะนี่แสดงว่าสินค้าของเรานี่มันอยู่ในระดับประเทศเลยใช่ไหมคะ
ระดับประเทศด้วยค่ะเพราะว่า
อ๋อ
ทางประเทศอะค่ะมีแค่จังหวัดกระบี่กับตรังสองจังหวัดที่ทำอยู่อะค่ะ
และจังหวัดกระบี่นี่มีอำเภออื่นไหมคะนอกจากคลองถมอะค่ะ
มีอำเภอเกาะลันตาอีกอำเภอหนึ่งค่ะก็จะได้ทำเหมือนกันก็จะทำเตยปาหนันนี้เหมือนกันแต่อำเภอคลองทอมที่เขายก
ขอ
ให้สี่ดาวก็เพราะว่า สีที่เราใช้ในการย้อมอะค่ะมันเป็นสีที่มีความทนทาน
ได้จากอะไรคะซีนี่
สีนี้ก็จะส่งมาจากประเทศสิงคโปร์อะค่ะ
สิงคโปร์เหรอคะ
สีที่ว่าย้อมผ้าแล้วก็มันไม่ออกคือสีนี้จะไม่ออกเลย
โอ้ อืมสีสวยมากค่ะนี่ ค่ะจ้าคะจ้าช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ขายดีให้ฟังเลยได้ไหมคะ
ผลิตภัณฑ์ที่ขายดีนะคะก็จะมีตัวนี้ค่ะเป็นกระเป๋าจะขายดีก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันอันนี้จะเย็บด้วยหนังแท้ค่ะ
แล้วนี่ราคาเท่าไหร่อะคะ
ก็คือ สานออกมาเป็นเสื้อก่อนเสร็จแล้วก็จะส่งเย็บไปที่เชียงใหม่อะค่ะ
เชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเย็บด้วยหนังแท้จะใช้หนังแท้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะอยู่ราคาก็อยู่ที่ประมาณ1,200อะค่ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้จะขายตามงานหรือเทศกาลต่างๆแล้วก็มันจะมีหลายรูปแบบนะคะขนาดเล็กก็มีค่ะ
ก็ อ๋อค่ะ หมวกด้วยหรือเปล่าคะนี่สิคะมีหลักซี่นะคะนี่
อ๋อใช่ค่ะหมวกกับก็อันนี้ก็ส่งออกญี่ปุ่น
อืมญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
กับสิงคโปร์ค่ะส่วนใหญ่
อ๋อ
ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ขายดีตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ค่ะก็เรียกว่ามุกจีบ
มุกจีบ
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 ค่ะส่วนมาก ลูกค้าจะเป็นผู้ชายค่ะซื้อไปใช้ พวกใบจากพวกบุหรี่ค่ะ ลูกค้าจะ
อืม
ซื้อมาจากทอดได้
อ๋อค่ะราคานี่120
ราคาก็คือ120 บาท
อ๋อแล้วมีโปรโมชั่นอะไรมั้งอะคะ
โปรโมชั่นก็ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะคะเราก็จะเป็นการลดราคา
อ๋อจะค่ายไปงานโอท็อป
จะลดราคางานโอท็อปงานต่างๆงานโอท็อปงานลอยกระทงงานเดือนห้า
อ๋อ อ๋อ
งานเบิกฟ้าอันดามันนะคะ ก็
อืม
เมืองทองธานีก็จะไปเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
ที่กรุงเทพนะคะ
ค่ะนี่จะลองฝากถึงคนที่ฟังคลิปนี้ค่ะว่าเขาให้มาซื้อสินค้านี้ยังไงบ้างคะ
สินค้านี้นะคะก็ซื้อได้ตามงานต่างๆหรือถ้าสะดวกก็ถ้าแวะมาเที่ยวสระมรกตหรือน้ำตกร้อนก็สามารถแวะเข้ามาซื้อได้ที่บ้านเลยนะคะราคาถ้าซื้อที่บ้านก็อาจจะลดได้กว่า
อ๋อ
ตามงานต่างๆนะคะเพราะ
เรียกว่าถ้ามาที่บ้านลดให้ไม่ยังเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ ก็ คนที่สนใจที่จะมาเรียนรู้ก็สามารถมาเรียนรู้ได้ที่แหล่งนี้นะคะ
อ๋อค่ะวันนี้ขอบคุณจ้ามาค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะจะไปดูการทำไตปลานั่นกันค่ะ
ไปเอง
ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดเตยปาหนันกันนะครับ ว่าจะมีวิธีการตัดยังไงครับ ตามมาเลยครับ
ระวังนะ เพราะน้ำมันเจ็บมาก มันเป็น
ต้องแลกด้วยเลือด ต้องแลกด้วยเลือดมา
มันก็เลยแพง
บัวลอยไปอยู่ที่ไหน เคยรู้บ้างไหม
น้ำ น้ำ น้ำ
ถึงบัวลอย
นี่มันเป็นน้ำของต้นเลยนะคะ
วันหนึ่งมีเสียงปืนคำราม บัวลอยถูกหามมาในเปล
ได้แล้ว นั่นไงเตยปาหนันแล้วค่ะ
ยังละเมอห่วงว่าใครเป็นอะไร คือคำพูดสุดท้ายของชายชื่อบัวลอย ตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้ แสงตะเกียงริบหรี่ที่บ้านไร่ปลายดอย ไม่มีชายคนที่ชื่อบัวลอย ความเหงาหงอยคอยเข้าปกคลุม
โลกนี้ไม่สมประกอบ เพราะบางคนชอบแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คน เป็นบัวหลุดพ้นคนชื่อบัวลอย
โลกนี้ไม่สมประกอบ เพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คน เป็นบัวหลุดพ้นดังคนชื่อบัวลอย
ตอนผ้าป่าใส่คัตเตอร์
โลกนี้ไม่สมประกอบ เพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คน เป็นบัวหลุดพ้นดังคนชื่อบัวลอย บัวลอย
เอ็มมานี่หน่อย นี่ไม่เอาอ่ะอ่อนแรง
เอาใบมันเล็กเกินนะคะเอาไม่ได้
อ๋อ
ทำเส้นไม่ได้
ทำไม่ได้นะคะเล็กเกิน
เจ็บมากเลยค่ะ
นี่จริงได้นี่สิ
นี่จับได้แล้ว ไปค่ะ เราไปดูวิธีการทำกัน ไป
ขั้นตอนต่อไปทำยังไงบ้างคะ
ใบเตยสดที่ได้มาค่ะ ก็เอามาตัดออกก่อน
ค่ะ ตัดใบเตย
ตัดใบเตย
ตัดส่วนที่เป็นต้นมันทิ้ง
ค่ะ แล้วก็ตัด
ปลาย
ปลาย เสร็จแล้วก็ น้ำกลาง
น้ำกลางนะคะรีด ริดริดคือเด็กริด
ออกเลยนะคะ
รีดออก มันจะได้เป็น
เวลาทำต้องระวังด้วยนะคะเพราะหน้ามันจะ คมมา
ถ้าเกิดโดนมือนี่คือเลือดออกได้นะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะส่งส่วนนะคะ
อ๋อค่ะ
ชักเส้นตามขนาดนะคะ แล้วแต่ว่าชอบ เส้นใหญ่หรือว่าเส้นเล็ก
ค่ะ คือใบหนึ่งเนี่ยเราทำได้ซ่องได้เป็นซ่องเส้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นใบเล็กนะคะ ได้แค่เส้นเดียว
อ๋อค่ะ
เวลาชักนะคะ ก็ตั้งกลางๆใบเตยได้เลย ค่อยๆชักนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เสร็จแล้วก็เอา ตรงนี้ก็จะเรียกว่า ส่วนกลางมันจะใช้ไม่ได้ เราต้องปิดออกค่ะ
เอาออกใช่ไหมคะ กับข้างๆที่เป็นน้ำก็ออก
ก็ข้างๆที่เป็น ก็จะเป็นเส้นเตยเส้นนี้นะคะ ขนาด
ใช้ได้
อันนี้เส้นเล็กค่ะ
จะได้แค่เส้นตรงกลางที่เป็นใยเขื่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าใบเตยเยอะก็จะได้เป็นสองเส้นแต่นี่ใบเตยมันเล็กนิดนึงก็จะได้เป็นเส้น
อ๋อ เส้นเดียวนะคะ
ใช่ เสร็จแล้วก็ รีดใบเตยนะคะ
รีดใบเตย รีดด้วยเครื่องรีดของภูมิปัญญาชาวบ้าน
คล้ายๆที่รีดยาง
คล้ายๆค่ะ แต่นี่มันจะขนาดเล็กกว่า ถ้ารีดด้วยขนาดใหญ่เส้นมันจะแตกหมดนะคะใบเตยก็จะไม่สวยแต่ถ้าเรารีดด้วยขนาดนี้เส้นมันจะไม่แตกและก็นิ่มด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
ช่วยดูนะคะ
ใช่ค่ะแต่นี้มากๆเลยนะคะ
กับนี่เส้นที่ไม่รีดนะคะ
ดูความงอของมัน หลังจากอันนี้รีดแล้วกับไม่ได้รีดที่ พอรีดแล้วมันจะงอ มันจะนิ่มว่านะคะ สามารถเอาไป สานได้
ยังสานไม่ได้ก่อนนะคะนี่นะคะ ต้องพาไป แช่น้ำก่อนนะคะถ้าได้ลายเส้นก็เอาไปแช่น้ำประมาณ2
อ๋อ
คืน
สองคืนใช่ไหมคะใช้น้ำสองคืน
สองคืน แช่น้ำประมาณ2 คืน พอใบเตยแช่น้ำประมาณ2 คืนแล้วก็เอาออกตากแดดได้เลย
อ๋อ
แต่ถ้าฝนตกนี่เราไม่สามารถที่จะเอาออกมาตากแดดได้เราก็แช่น้ำไว้ต่อไปใบมันจะไม่หนาวอะค่ะ
อ๋อ อ๋อคือใช้น้ำกี่คืนก็ได้ใบจะไม่หนาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเราต้องการจะทำก็แช่ได้ประมาณสองคืน
สองคืนนึ่งเอา
สองคืนแล้วก็เอาออกมาตากแดด
ตากแดดจนกว่าจะแห้งใช่ไหมคะ
จนกว่าจะแห้งออกเป็นเส้นธรรมชาติแบบนี้ค่ะ
อืมค่ะ
ออกเส้นธรรมชาติ นี่คือเส้นธรรมชาติ
ดี
ที่ได้แห้ง นำมาตัดเลยแล้วก็สามารถนำไปย้อมสีได้เลย
มันเขียวมันเบ็ดราวอยู่อ่ะเขียวที่เดี๋ยวพี่
ไอ้เกียวตอนไปเอานี่แดงอยู่เลย
ค่ะนะคะ
คัตเตอร์ไป
ตั้งตรงกลางมันได้แค่เส้นเดียว
ถ้าถูกบ้างได้ไหมอ่ะจ๊ะ
ได้ค่ะจะเป็นเชือก
ไอ้ที่ว่าคัตเตอร์มาทีเดียวดิ
อุ้ยตีไม่ เอ้ย
เอาคัตเตอร์ให้ทีดิ
ค่อยๆชัก ใช่ค่อยๆชัก
มึงว่าถูกไว้นี่ก็ถูกไอ้นี่ไอ้ใส่ก่อนกลัวนี่ตายก่อน
อะ
ถูกไว้นี่กับถูกไอ้นั่นนั่น
ไอ้นี่ตายก่อน
เอออันนี้
ทรมาน
ถูกสองที แต่เราหมุนเองนะ
จะเป็นขี้เตย
คิดตัวไม่คิด ไม่ใช่เหรอ คิดเลยว่าต้นนึงได้ไม่เยอะเลยอะ
ได้เออใบค่าได้อ่ะ
โอ้ยทั้งปีนึงได้แต่ต้นเดียวเองอะ
ทำงานก็ได้ร้อยเป็น
เอาใส่มาเดี๋ยวเราหมุนเอง
ราคามันก็ลงความแพง ก่อสร้างก็ยากทีงวย
อัด
ได้ก็ยาก
แค่
ไล่คำ
ลาว
เอาใส่มาใส่มาเดี๋ยวเราหมุนเอง
โต
บางคนก็ไม่รู้เขาไม่เคย
อันนี้หมุนหมุน อันนี้ มันหมุน
เพราะเขาเลยอ้าว่าเพลงไง
ทำเออเขาบอกเพลงเพลงเพลง ไม่ได้เพลงคนทำหนังนั่งเข็ดทั้งวัน
เห็นนิดลงรองเลยมึง
เอาใส่มา นี่เงิน
เวลาสั้นมันนี้ก็เรียอะไรประมาณ
นี่ใบนี้เงินใบนี้เป็นเงินเป็นทองนั่นเนี่ย
อ๋อต้องเวลาตรงมุนนะ
เราเอานี่ออกมาก่อน
ได้แล้ว
เสร็จแล้ว
เจ็บเอวมันเลย
อาตุ้ยอาตุ้ยอาตุ้ย
ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน
หุ่นมันไปป่ามึงยะ
นี่ถ้าหนังรุดเป็นรูเลยแหละ
ไม่เป็นรู ทรมานตายเลย
เอามาเดี๋ยวเราหมุนเอง
อ้าเอ็น อ้าเอ็น มาดู
มันเหมือนแบตราวอะแบตวะ
อ่ะเล่นเย่ใช้ไม่ได้
แต่ไม่ได้เลยเลย
อ้าวไอ้แพมใบละร้อยมึงนี่
อ่ะแกะ
เส้นละบาทเส้นละบาท
เวลาดิฉัน พยายาม
ใส่มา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 เดี๋ยวเราหมุนเองเอามาเอามาอุ้ยอย่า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 
เนี่ย ยะเขาไม่ถูกมันถูกยาถุงพวกยะเขานะ
ถ้า ไม่เคบล็อกก็ตัวเดียว เอาแม่ไปตัดมาเร็วเป็นโค้งพอดีเลยซึ่งได้ทำได้
น่าจะทำนะเราอะ
นี่จ้าถ้าปันนี้ได้ไหมอ่ะ
แล้วตัวเดียวมาทำ
ได้ค่ะใช้ตัวนี้ได้
แอนอันไหนที่สวยๆเก็บตังค์ไว้
กลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวลืม
ไม่ใช่
โชว์โชว์
อันนี้มันโอนด้วยใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้ใส่ได้ใส่ได้
พี่มือฉันเอง
แอดเลี้ยงกูนี่
เอาเราลองพูดสักนิดนึง
วันที่ได้ตุยตูดนายในห้องน้ำ
พูดดี
มันนะคะ
โอ้
วิ่งมา300 กิโลเมตรนะคะระยะทางแบบสุดๆเลยค่ะ
เร็วเร็ว
เมื่อกี้โคลนมาแล้วค่ะเรื่องที่โคลนมา2 ปีนะคะตอนนี้ค่ะหอบเข็กๆค่ะ300 โลนะคะคนนี้วิ่งมาไขมันเตือนนะคะน้ำหนักลดลง10 โลค่ะวันนี้นะคะในที่สุดก็มาถึงจนได้นะคะ มาแล้วนะคะ ไปแล้ว
สวัสดี Socialcam โคตรร้อนเลยอ่ะ
สวัสดี Socialcam
ๆกี้ไปนู่นไป
แคมพี่กันสิ
จะบอกว่าแซ่บมากค่ะน้ำร้อนมากค่ะคือใจเอ็นว่ามันเลยไม่มีไอแบบนี้นะคะ
เลยแดง
สุดยอดความร้อนค่ะเท้าติดข้าแดงอะไรนะคะไม่อะไร
นี่มึงทำมึงในเฉทำมึงในนอนเฉเนี่ยกูสบาย
อันนี้คือบ่อแม่นะคะบ่อแม่ห้ามลงเล่นเด็ดขาดเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ตายดิ
ร้อนมาก
ลึกมันลึกค่ะ
แค่ตรงนี้ก็เลือดความร้อนแล้วค่ะ
ทำไมต้องเรียกว่าบ่อแม่
ไข่สุกค่ะ
บ่อแม่ก็คือว่าเป็นต้น
ขนาด
ต้นตำรับของ
ไข่คนตั้งกับสุก
ไข่คนสุกแล้วค่ะเมื่อกี้
เห็นแบบนี้นะคะร้อนเลยค่ะแต่พออยู่สักพัก
คิดดูนะพวกเราขึ้นมาอยู่นะ
มาดูไป